อ่ะเรามาดูปัญหาของช่างภาพกราฟิกหรือช่างทำสีของภาพนะครับว่าเราเจอปัญหาอะไรบ้างสิ่งแรกเลยสีไม่ไม่ตรงกันสักอันดูดิโน้ตบุ๊กได้สีนี้ iPad ได้สีนี้โทรศัพท์ได้สีนี้แล้วก็ตัวจอตรงนู้นได้สีแบบนี้คือมันก็ไม่เหมือนกันสักอันนะครับแล้วเราจะเชื่อไหนดีอันไหนตรงสุดส่วนตัวแล้วนะครับผมว่ามาตรฐานสีอ่ะถ้าเป็นพวกจอรุ่นใหม่ๆที่มันได้มาตรฐาน ไอ พี เอส หรือว่าสี เอส อาร์ จี บี ใกล้ๆหนึ่งร้อยอ่ะจริงๆมันก็ได้มาตรฐานหมดแล้วเนาะส่วน อันเนี้ยผมว่าให้ต่ำสุดเลยเพราะว่าจอโน้ตบุ๊ก gaming อ่ะมันไม่ได้สีมันไม่ได้เที่ยงตรงอะไรเลยครับส่วนใหญ่ก็จะมาเล่นเกมใช่ไหม frame rate สูงๆแต่ค่าสีไม่ได้ตรงเอามาแค่ให้เรารู้สึกลื่นหูลื่นตาในเวลาเล่นเกมเฉยๆเนาะส่วน iPad ของผมอะตอนนี้มันติดส้มอืมติดส้มถ้าเป็นในมือถือเนี่ยติด เหลืองนิดๆเนาะติดเหลืองนิดๆถ้าเป็นจอมอนิเตอร์เนี่ยเห็นชัดๆเลยก็จะติดเขียวหน่อยๆเห็นปะแล้วถามว่า เราจะเชื่ออะไรดีอันนี้เราเราไม่เชื่ออยู่ละอันนี้มัน ใช้ไม่ได้อยู่แล้วใช่ถูกปะก็คือเราจะเอาความเที่ยงตรงจากสีจอ gaming เนี่ยไม่ได้ โอเคไหมอ่ะแล้วทีนี้ถ้าโจทย์มันมาเป็นสามอันเนี้ยสามอันเนี้ยเราจะเชื่อไหนดี ถ้าเป็นส่วนตัวผมนะผมจะเชื่อ iPhone เพราะว่าอะไรคนส่วนใหญ่ก็จะใช้มือถือในการดูรูปเนาะก็จะเชื่อมือถือมากกว่านะครับแต่ว่าถ้ามือถือรุ่นต่ำอ่ะหรือว่าลูกค้าเราอ่ะมือถือเขาอ่ะเป็นมือถือรุ่นที่เก่าแล้วอ่ะคุณภาพสีมันก็จะ drop ลงไปเรื่อยๆเนาะก็อาจจะต้องใช้วิธีการสังเกตแล้วก็ต้องบอกเขาด้วยว่าสีของพี่อาจจะเพี้ยนหรือว่าต่างไปจากที่ผมแต่งนะเพราะว่าจอของพี่อาจจะเริ่มมีความสดของสีที่น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยก็ลองพูดพูดให้เขาแบบเข้าใจด้วยว่าการที่เขามองสีหรือว่ามองภาพไม่เหมือนเราอ่ะเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่พูดยากเนาะให้เขาเปลี่ยนมือถือใหม่มันก็อาจจะทำไม่ได้เนาะเพื่อที่จะแค่มองรูปของเราให้มันดีขึ้นนะนะแต่ว่าถ้าเราอยู่ในมาตรฐานสีตรงอ่ะสีตรงในกลุ่มเนี้ยสีตรงเนาะถือว่าใช้ได้แล้วนะครับซึ่งถ้าเอาตัวนี้เป็นมาตรฐานอ่ะเราอาจจะได้สีที่เพี้ยนให้เราอยู่ในมาตรฐานสีตรงก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับส่วนเราจะเอาอันไหนเป็นหลักอ่ะอันไหนเป็นหลักอ่ะผมว่าได้หมดแหละผมว่าได้หมดแหละอยู่ที่ของลูกค้าละเพราะว่าเราเอาอันไหนเป็นมาตรฐานอ่ะยังไงของลูกค้าก็ไม่ได้ใช้รุ่นเดียวกับเราเราแค่แต่งโทนออกมาเป็นเป็นโทนนั้นนะอาจจะอันนี้เป็นโทนใสเนาะโทนใสๆเราแต่งออกมาให้มันดูใสๆก็พอแล้วโทนที่เป็นโทนอุ่นๆภาพที่มันเป็นโทนอุ่นๆให้เราแต่งเป็นโทนอุ่นๆหรือภาพที่เราใส่เป็นโทนเย็นๆให้มันรู้สึกสบายหูสบายตาสีสันสดใสอะไรอย่างเงี้ยเราก็แต่งไปในโทนนั้นไปเลยนะครับเราไม่ต้องไปสนว่าเฮ้ยลูกค้าจะมองเห็นอะไรยังไงซึ่งถ้าลูกค้ามาหาเราอ่ะแปลว่าเขาจะดูสี จากจอที่เราแต่งอยู่แล้ว ถ้าเราเป็นคนทำภาพเองทำอะไรเองอ่ะแปลว่าจอที่เราแต่งเราใช้สีแบบเนี้ยที่เราแต่งอ่ะเขาชอบเขาก็เลยเข้ามา เราไม่ต้องไปกังวลว่าเราจะแต่งไปถูกใจเขาไหมหรืออะไรยังไงไหมสีมันจะเพี้ยนไหมไม่ต้องไปไม่ต้องไปซีเรียสครับ คือถ้าเขาเข้ามาแปลว่าเขายอมรับได้ในอุปกรณ์ที่เราใช้ มันก็มีเรื่องกล้องเรื่องเลนส์เรื่องจอเรื่องต่างๆ นานาที่มันทำให้สีมันเพี้ยนไปเรื่อยๆครับโอเค วันนี้ก็จะมาสรุปแค่นี้ก็คือ คุณไม่ต้องมาสนใจหรอก คุณเอาแค่มาตรฐานสีตรงอ่ะ อันไหนสักตัวหนึ่งเป็นมาตรฐานพอแล้ว ซึ่งถ้าอันไหนที่ไม่ได้มาตรฐานอย่างไอตัวนี้เป็น gaming เนาะไม่ต้องเอามันมาเป็นมาตรฐานครับ ให้เราใช้มาตรฐานของเราที่สีตรงสักตัวหนึ่ง แล้วก็แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ